ยิว ฉัตรมงคลประกาศข่าวดีทุ่มเงินแสน เหมารถทัวร์พาพี่น้องชาวใต้กลับบ้านในช่วงสงกรานต์เทศกาลปีใหม่แบบไทยๆของเรากำลังจะมาถึงแล้วนะครับ และหลายคนที่ออกมาทำงานต่างบ้านต่างเมืองก็ถือโอกาสกลับบ้านไปหาครอบครัวที่รักกัน แต่หลายคนอยากกลับบ้านแต่กลับไม่ได้เพราะไม่มีเงินค่ารถ ล่าสุดยิว ฉัตรมงคลสามีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกมาโพสต์ประกาศข่าวดีว่าเขาจะเหมารถทัวร์พาพี่น้องชาวใต้เกือบ200ชีวิต กลับบ้านในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ฟรี โดยยิวได้โพสต์ว่าพี่น้องชาวใต้ในกรุงเทพที่อยากกลับบ้านสงกรานต์นี้ แต่ไม่มีค่าเดินทางแจ้งหน่อยครับ จะคำนวณว่าประมาณกี่คัน ผมมีงบ 100,000 ใช้รถวันที่ 10 ให้พี่น้องได้เดินทางกลับบ้านกรุงเทพหาดใหญ่ บริษัทไหนให้รถได้มากที่สุดบอกนะครับ เดี๋ยวผมโปรโมทรถให้ด้วย มาร่วมทำบุญกันครับพี่ๆ และต่อมายิวได้ออกมาโพสต์เพิ่มเติมหลังจากที่ได้ข้อสรุปเรื่องรถว่า ขอให้พี่น้องได้กลับบ้านไปหาครอบครัว เติมกำลังใจให้เต็มที่แล้วมาสู้ชีวิตกันใหม่ จากใจคนอยู่ไกลบ้านเหมือนกันครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ ได้รถ 4 คันนะครับ นั่งได้เกือบ 200 คน ผมตัวเล็กๆ คนเดียวช่วยได้เท่านี้นะครับ แต่อยากช่วยด้วยหัวใจและมีความสุขมากๆ ลงชื่อได้เลยนะครับ ใครลงก่อนได้ก่อน ไม่มีการบล็อกหรือสิทธิพิเศษใดๆ และเขายังได้ไปคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ด้วยการตั้งกลุ่มไลน์ให้ลงทะเบียนกันด้วยครับ ซึ่งหลังจากที่ยิวได้โพสต์ออกไป ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากทั้งแฟนคลับและชาวเน็ตอย่างมากมาย